พระปางห้ามญาติ คือพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดในวันจันทร์ มีพุทธประวัติย่อๆดังนี้ ในสมัยพุทธกาลมีพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระพุทธองค์ คือฝ่ายพุทธบิดา คือกรุงกบิลพัสดุ์ และอีกฝ่ายคือฝ่ายพุทธมารดา คือกรุงเทวทหะ ซึ่งต่างก็อาศัยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำโรหิณี ซึ่งก็ได้เกิดทะเลาะวิวาทกันเพื่อแย่งน้ำในการเพาะปลูก ถึงขั้นจะยกทัพไปทำสงครามกัน พระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปเจรจาห้ามทัพ เพื่อให้พระญาติทั้งสองฝ่ายไม่ต้องฆ่าฟันกันเอง ก่อนสวดบูชาพระประจำวันเกิด วันจันทร์ ให้ตั้งนะโมก่อนสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโห ทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโป สกุณสสัทโธ ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณสัสสโท ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ